อ่าก็สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับผมใน Sniper Fury นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะไปเล่นอีเวนต์นะครับผม อีเวนต์นี้รู้สึกจะมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ก็อีเวนต์ชื่อว่าตะลุยเซี่ยงไฮ้นะครับผม ชิงตัวชิงตัวพ่นไฟนะครับผม มันก็คือปืน นี่เลยปืนนี้ ปืนนี้ โอ้โห ก็ทำเท่ดีนะ เป็นหน้ามังกร ก็เดี๋ยวจะไปดูกันเลยว่ามันจะแรงไหนสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะ ก็ดูได้เลย ว่าจะแรงขนาดไหนกัน รอสักครู่ โหลดเร็วๆหน่อย โอ้ my god มาแล้ว อืม มันคือตัวอะไรวะเนี่ย ขับรถมา อืม เดี๋ยวกระจายเป็นขี้เลย อ่าโผล่มาอีกตัว เอาไปกิน เรียบร้อย แค่นี้ โคตรง่ายเลยครับพี่น้อง ได้ตังค์ร้อยสิบบาท อืม ได้ชิ้นส่วนมาอัปเกรดอาวุธอีกหนึ่งชิ้น สุดยอด มันน่าจะให้ทีเดียวสองชิ้นเลยนะ น้อยเกิน
Watch this and you can snag some rewards.
มันให้เก็บอีก อืม โอ้โห เก็บเก็บอีกสี่ชิ้นนะครับผม เก็บกล้องอีกสองแล้วเก็บลูกตาอีกหนึ่ง เล่นให้พลังงานหมดเลย มีอยู่สามพลังงาน สามขีดโหลดโหลดโหลด มาแล้ว ปกป้องคู่หู กับปีศาจมังกรหน้าเงอะ หน้าเงอะมาก กิ๊กก๊อกมากเลย ปึ๊บ โดนด้วย ไอตัวนี้ต้องตายเท่ๆครับ แป๊บแป๊บ มีการค้าง อ้าว หายไปไหนวะเนี่ย เอ้า <laughs> มันมองอะไรวะเมื่อกี้ ดอบไหม ดอบ ดอบก็ก็ดอบอะไรนะ ดอบ เหมือนที่เก็บเสียงเลยแต่ไม่ใช่ ดรอปชิ้นส่วนอาวุธนะ เรียบร้อยได้กล่องมาหนึ่ง มาเปิดกล่องเลยดีกว่า ว่าจะได้ตัวอะไร หรือของอะไร อืม ได้ชิ้นส่วนปืนด้วย ชิ้นส่วนปืนนี้นะครับผม มีโฆษณาอีก โอเค ชิ้นส่วนปืนนี้ ปืน ปืนนี้ ฮันเตอร์ อีกสี่ชิ้นได้ เก็บอีกสี่ชิ้นส่วน ก็ไม่ได้เลยเนี่ย เพราะไม่ค่อยได้เล่นเลยเกมนี้ ส่วนมากจะเล่นเกมแก๊งสตาร์นะ มาเล่นอีกรอบหนึ่งก่อนจะจบคลิปกัน โหลดโหลดโหลด ปกป้องคู่หูอีกแล้ว อะไรเนี่ย สองพันสิบหก จะปีใหม่แล้วเหรอ ตรุษจีนเหรอ โดนไหม โดน อืม มันเดิน มันวิ่งมาไม่กลัวระเบิดเลย วิ่งมาหน้านันด้าน นี่ไง เรียบร้อย กระเด็นไปเลย พวกปีศาจ ใส่หน้าเป็นไอ้นี่เลย ตัวอะไรวะ นี่ดรอปสองชิ้นเลย เป็นไงเราวะ สุดยอด กระสุนมันสั่งตัดชื่อเกมเลยนะเนี่ย ยิงทีเดียวกลายเป็นขี้ลอยว่อนเลย <laughs> ก็เรียบร้อยนะครับผม พลังงานก็หมดไปแล้ว อืม เก็บอีกสองชิ้นนะครับผมก็จะอัปเกรดปืนนี้ได้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็เล่นภารกิจมาเนื้อเรื่องนะครับผม ถึงปราสาท ยังไม่ถึงชายหาดเลยกับขั้วโลกใต้ ขั้วโลกใต้นี้จะมาเร็วๆนี้ ใกล้จะมาแล้วล่ะ ก็นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วก็ฝากกดถูกใจคลิปด้วยนะครับผม ก็ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ